ไม่ต้องยาวนะ
สวัสดีครับพี่เติ้งพี่เติ้งทำอะไรครับพี่เติ้งครับ
วันนี้ อ๋อ ครับผมครับตอนนี้กำลังเอาผักครับผักที่เกิดอยู่ในสวนเราเนี่ยครับผักธรรมชาติเราก็ เอามาหั่นให้เป็นนะครับเป็นอาหารเสริม เพราะปกติเราจะเลี้ยงอาหารใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราก็มีผักเยอะแยะของเรา พวกผักพวกวัชพืชที่เกิดตามในสวนเนี่ยเราก็เอามาหั่นเป็นอาหารเสริมให้มันครับ
ครับใช่แล้วครับเราไม่ต้องให้ยานะครับไม่ต้องให้แต่อาหารเราก็ต้องให้อาหารเสริมเป็นผักด้วยครับ
ครับผม
เป็ดเราเริ่มไข่หรือยังครับพี่เติ้ล
ก็ วันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ
ไปดูไข่เป็ดหน่อยครับไปดูไข่เป็ดหน่อย
ด้านข้างในครับข้างในครับ
ไปดิไปดิ ไปดูไข่เป็ดเราหน่อยครับ อ่าหอย โอ้สวยงามไข่เป็ดได้3
ครับ
ฟอง
วันแรกครับวันแรก
วันแรกเลยครับโอ้ฟิวทำอะไรครับฟิว
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังทำ
รังไข่
รังไข่ให้เป็ดอยู่ครับ เพื่อให้เป็ดมาไข่ก็
อ๋อ อ๋อ
ให้ความอบอุ่น
เราก็พอเลี้ยงเป็ดมาได้4-5 เดือนแล้วครับตอนนี้ก็เป็ดก็เริ่มไข่แล้วครับ
ครับ ครับครับ
ต้องมีที่รองรับ ให้เป็ดไข่นะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับผม